ด่วนครับเขมรมันเล่นทีเผลอหลังทหารไทยเหยียบทุ่นบึ้มเสียขาเป็นรายที่ สิบเอ็ด กับอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนรกที่เหลือของการเฝ้าจับตา แต่งานนี้หยุดยิงส่อแววล่ม ไทยเตรียมฉีกสัญญา หลังเจอเขมรส่งโดรนบินว่อน ลั่นผิดข้อตกลงชัดเจน โดยมาถึงเวลานี้ก็เข้าสู่วันที่ สอง ของการหยุดยิงแล้วนะครับ หลังจากเที่ยงตรงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกแปด ที่ไทยเขมรได้ลงนามหยุดยิงทันที และจับตาดูความจริงใจเขมรภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ที่ผ่านมาแล้วครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง เหลือแค่อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อจับตาวัดใจเขมรว่าจะจริงใจไม่มีการยั่วยุยิงปืน หรือระเบิดแตกหรือไม่ แต่ทว่าตลอด สอง วันที่ผ่านมาจากการหยุดยิง เขมรก็ยังคงป่วนไม่หยุดที่ไม่ได้ทางตรงแต่มาทางอ้อม ไม่ว่าจะเป็นการเติมอาวุธแบบลับๆ ซ่อมแซมเส้นทางที่เสียหายจากไข่ เอฟ สิบหก และล่าสุดครับ ก็มีการรายงานด่วนๆ ว่ามีการส่งโดรนบินว่อนทั่วชายแดน แต่ทว่าที่หนักที่สุดก็คือ มีการรายงานด่วนว่าขาที่ สิบเอ็ด มาแล้ว ในพื้นที่สัตตโสมอีกแล้ว ทหารไทยเย็บกับระเบิดขณะเคลียร์พื้นที่ โดยมาสดๆร้อนๆเลยครับ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาที วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกแปด Facebook Page กองทัพบกทันกระแส โพสต์ข้อความระบุว่า สัตตโสมอีกแล้ว ทหารไทยเหยียบกับระเบิดหลังเข้าเก็บกู้พื้นที่ รายละเอียดเพิ่มเติมแจ้งให้ทราบต่อไป กัมพูชาต้องชัดเจน เรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิด แฮชแท็ก ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด ขณะเดียวกันด้านเพจดัง Army Military Force ก็ได้เผยว่า ด่วนขาที่ สิบเอ็ด แล้ว เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา จสตสุจินจิตกริยาน สังกัดกองพันทหารช่างที่ แปด กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง ชพลแปด พลมหนึ่ง เหยียบทุ่นระเบิดของทหารกัมพูชาในพื้นที่เขาสัตตโสม ขณะเข้าเคลียร์พื้นที่ อาการบาดเจ็บที่ขาข้างซ้ายสาหัส ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของการเสียขาหลังหยุดยิง เพราะก่อนหน้านี้เองก็เกิดเหตุทหารไทยเหยียบทุ่นเหมือนกัน ก่อนหยุดยิงเพียง สิบ นาที หลังด้านศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ สอง แถลงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกแปด เวลา สิบสาม นาฬิกา ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ สอง ขอแสดงความเสียใจต่อกำลังพล เหยียบทุ่นระเบิดและถูกยิงในพื้นที่สัตตโสม เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที รหนึ่งหนึ่งสอง พันรสิบสอง ได้ปฏิบัติการทางการทหารเพื่อเข้ากวาดล้างคูติดต่อภายในฐานของฝ่ายกัมพูชา ที่อยู่บริเวณทิศตะวันตกเขาสัตตโสม โดยระหว่างการกวาดล้าง ด้านพลนรินทร์เงาไพร ได้เหยียบทุ่นระเบิดที่ทหารกัมพูชาวางไว้ ได้รับบาดเจ็บสาหัส บริเวณขาข้างซ้าย นอกจากนั้นมีกำลังพลถูกยิงจำนวนสองนาย ได้แก่จสอศิรสิกจิตบุญ ถูกยิงที่ฝ่ามือข้างซ้ายกับแขนข้างขวา และสอสุขสันต์โนนโพ ถูกยิงที่ต้นแขนด้านหลังข้างขวา ภายหลังเกิดเหตุหน่วยได้ปฐมพยาบาลและนำส่งต่อโรงพยาบาลใกล้เคียง สำหรับการปฏิบัติต่อที่หมายอยู่ในขั้นตอนของการเสริมความมั่นคง และจัดระเบียบใหม่เพื่อการสถาปนาเป็นแนวการวางกำลังของเราต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับ ต่อมาก็ได้ทำให้ด้านหน่วยเก็บกู้ทุ่นบึ้มของไทย ที เอ็ม เอ ซี ประณามเขมรทันที เหตุหลักฐานมัดทหารกัมพูชา วางทุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง ไม่หยุด ทหารไทยเจ็บสาหัสฟรี ชี้การหยุดยิงของกัมพูชา แสดงออกถึงความจริงใจ และเปิดเผยทุกข้อมูลที่จะนำไปสู่กระบวนการแห่งการสร้างสันติภาพในภูมิภาคอย่างยั่งยืน โดยเมื่อวานนี้เองครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกแปด พันเอกศิวะหวางอากาศ โฆษกศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ที เอ็ม เอ ซี กล่าวว่า ตามที่ได้เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสิบเก้า นาที รหนึ่งหนึ่งสองพันรสิบสอง ได้ปฏิบัติการทางการทหารเพื่อเข้ากวาดล้างคูติดต่อภายในฐานของฝ่ายกัมพูชา ที่อยู่บริเวณทิศตะวันตกเขาสัตตสม โดยระหว่างการกวาดล้าง ด้านพลนรินทร์เงาไพร ได้เหยียบทุ่นระเบิดที่ทหารกัมพูชาวางไว้ ได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณขาข้างซ้าย ซึ่งเป็นการเกิดเหตุรายที่ สิบ ของทหารไทยจากเหตุการณ์ดังกล่าว ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติยืนยันได้ว่า ฝ่ายกัมพูชายังคงมีการปฏิบัติในการละเมิดพันธกรรมีระหว่างประเทศ ตามอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล อนุสัญญาออตตาวาที่ไทยและกัมพูชาต่างเป็นรัฐภาคีอย่างชัดเจนและต่อเนื่อง รวมทั้งจากการเข้าตรวจสอบพิสูจน์ทราบพื้นที่ฐานปฏิบัติการของทหารกัมพูชาก่อนละทิ้งฐาน ได้มีการตรวจพบหลักฐานหลายรายการ เช่น สมุดบันทึกการวางทุ่นระเบิดที่ระบุพิกัด จี พี เอส ในหลายพื้นที่ อีกทั้งยังพบบันทึกรายการแจกจ่ายทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง อีกจำนวนมาก ที่ฝ่ายกัมพูชาไม่ควรใช้วาทกรรมใดๆในการโต้แย้ง หรือปฏิเสธการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลต่อประชาคมโลกได้อีกต่อไป นอกจากนี้จากการที่ทหารไทยประสบเหตุ รวมทั้งจำนวนทุ่นระเบิดที่ตรวจพบและยึดได้ แสดงให้เห็นได้ว่าทุกบริเวณที่มีการประทะ ยังคงมีการปนเปื้อนของทุ่นระเบิดอีกเป็นจำนวนมาก ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ขอประณามการกระทำดังกล่าวของกัมพูชา ว่าเป็นการกระทำที่บ่งบอกถึงการจงใจละเมิดในทุกข้อตกลง และแสดงถึงความไม่จริงใจในการร่วมกันแก้ปัญหาให้เกิดความสงบสุขในภูมิภาค ซึ่งพันเอกศิวะกล่าว ก็ยังได้กล่าวว่า ปัจจุบันอยู่ในห้วงที่ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชา กำลังมุ่งดำเนินการเพื่อจัดทำถ้อยแถลงร่วมกัน ในการหยุดยุทธธรรม เพื่อคืนความสงบสุขให้กับประชาชน ซึ่งถือเป็นโอกาสอันดีที่ฝ่ายกัมพูชาจะได้แสดงออกถึงความจริงใจ และเปิดเผยทุกข้อมูลที่จะนำไปสู่กระบวนการแห่งการสร้างสันติภาพในภูมิภาคอย่างยั่งยืนต่อไป
ครับใช่แล้วครับ อย่างไรก็ตามนะครับ นอกจากนี้เองหลังหยุดยิงกองทัพภาคที่สองก็เผยว่า ยังไม่พบการปะทะรุนแรง แต่พบว่าเขมรมีการใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน ยู เอ วี เพื่อการตรวจการ ชี้ไทยตรึงกำลังเฝ้าระวังใกล้ชิด โดยวันนี้ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกแปด กองทัพภาคที่สองสรุปภาพรวมสถานการณ์ชายแดน วันแรกหลังหยุดยิง ยี่สิบแปด ธันวาคม การหยุดยิงในวันแรกบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ภาพรวมสถานการณ์ตลอดทั้งวันยังไม่พบการปะทะด้วยอาวุธหนัก หรือการยิงตอบโต้กันอย่างเปิดเผย สถานการณ์โดยรวมอยู่ในภาวะหลังหยุดยิง แม้ความตึงเครียดจะลดลงแต่ยังต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง รายงานระบุว่าฝ่ายกัมพูชาลดการใช้อาวุธหนักที่มีลักษณะชัดเจน เช่นปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และปรับเปลี่ยนมาใช้การปฏิบัติในระดับต่ำ เช่นการใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน ยู เอ วี เพื่อการตรวจการ การเคลื่อนย้ายกำลังและส่งกำลังบำรุงผ่านเส้นทางในพื้นที่พลเรือน ขณะที่ฝ่ายไทยยังคงตรึงกำลังในที่ตั้งเดิม ตรวจการพื้นที่ และรักษาความพร้อมของกำลังพลอย่างต่อเนื่อง ในด้านการควบคุมสถานการณ์ การเคลื่อนไหวทางทหารและกิจกรรมทางอากาศของทั้งสองฝ่าย ลดลงมาอยู่ในระดับการคุมเชิง โดยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแนวที่มั่น หรือการรุกคืบพื้นที่ ฝ่ายไทยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ในภาพรวม แต่อยู่ระหว่างเพิ่มความระมัดระวังต่อภัยคุกคามแฝง เช่นการวางกับระเบิด และการสอดแนมด้วย ยู เอ วี ด้านการประเมินพฤติกรรมของฝ่ายตรงข้าม พบว่าลักษณะการปฏิบัติสะท้อนการหยุดยิงในทางการเมือง แต่ยังคงการเคลื่อนไหวทางทหารในระดับต่ำ โดยการวางกับระเบิด การใช้ ยู เอ วี ตรวจการ และการใช้พื้นที่พลเรือนเป็นเส้นทางหรือฐานพัก มีเป้าหมายเพื่อรักษาความได้เปรียบด้านพื้นที่และข่าวกรอง พร้อมลดความเสี่ยงต่อการถูกกล่าวหาว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจน ซึ่งอาจส่งผลสร้างความไม่ปลอดภัยให้ฝ่ายไทยในระยะยาว ขณะที่ฝ่ายไทยยังคงรักษาการควบคุมพื้นที่ และการตรึงกำลังได้อย่างมีระเบียบ แต่เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับกับระเบิดสะท้อนว่า ภัยคุกคามในรูปแบบสงครามอสมมาตรยังคงมีอยู่ในระดับสูง จึงจำเป็นต้องเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวน การตรวจสอบและเคลียร์พื้นที่ รวมถึงการคุ้มครองกำลังพลในช่วงหลังหยุดยิง สำหรับแนวโน้มในระยะสั้นคาดว่าสถานการณ์จะยังอยู่ในลักษณะสงบในเชิงยุทธการ แต่ตึงเครียดในเชิงพื้นที่ โดยฝ่ายตรงข้ามมีแนวโน้มใช้การสอดแนม การเคลื่อนกำลังแบบจำกัด และการก่อเหตุแฝง มากกว่าการเปิดการปะทะด้วยอาวุธหนัก ทั้งนี้ฝ่ายไทยจำเป็นต้องเฝ้าระวังพื้นที่เปราะบางอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันการยกระดับสถานการณ์ หรือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงในอนาคต